บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จับมือพันธมิตรชั้นนำ ทุ่ม 700 ล้านบาทเปิดแคมเปญ The World Great Celebration 2025 ปรากฏการณ์ฉลองเทศกาลแห่งความสุขระดับโลก transform ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ เป็น Santa Village Theme Park Experience ครั้งแรกในไทยกับซานตาคลอสตัวจริง สัญลักษณ์แห่งเทศกาลคริสต์มาสส่งตรงจาก Santa Park เมืองโรวาเนียมี ประเทศฟินแลนด์ อัดแน่นด้วยเมกะอีเวนต์อภิมหาความสุข ดินแดนคริสต์มาสทั่วประเทศ ชูไฮไลท์หนึ่งเดียวแลนด์มาร์กระดับโลกใจกลางเมืองที่เซ็นทรัลเวิลด์กับ The First Art Toy Xmas Decoration in the World สร้าง magnet ดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยทั่วโลก ฉลองเทศกาลความสุขส่งท้ายปี boost เศรษฐกิจท่องเที่ยว high season คึกคักส่งท้าย Golden Quarter traffic เพิ่มขึ้น 25-30%ค่ะ
ครั้งแรกของโลกนะครับ ที่เราเอา 11 ศิลปินนะฮะมาทำ Art Toy 23 Character เนี่ยในร่วมกับ Santa Village ครับ ที่สำคัญคือว่าทุกศูนย์การค้าของเซ็นทรัลเนี่ยเราได้จำลอง Santa Village จากประเทศฟินแลนด์เนี่ยเอามาทำ decoration ที่ ศูนย์การค้าเราทั่วประเทศ42 แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะสร้างเนรมิตเนี่ยให้ ศูนย์ Santa Village เนี่ยมีประสบการณ์จริงนะฮะเราก็ร่วมกับศิลปินนะฮะทั้ง Proxy นะฮะแล้วก็ทั้ง character ต่างๆ ที่เราสร้างสรรค์ขึ้น6 character ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยที่มาสู่การค้าเราครับ
ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมสากลนะครับที่เราสามารถเฉลิมฉลองร่วมกันได้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับดังนั้นการที่เซ็นทรัลได้จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะช่วยกระตุ้นให้การรับรู้นะครับว่าประเทศไทยของเรานะครับยังมีความน่าสนใจอีกมากมายนะครับในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Five Must Do in Thailand นะครับที่ทุกคนจะต้องไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Must Taste ก็คือเรื่องของอาหารการกิน Must Try คือกิจกรรมต่างๆนะครับ Must Buy คือเรื่องของซื้อของฝาก ซึ่งสามารถไปซื้อได้ทั้งที่ชุมชนแล้วก็ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ เรื่องของ Must See คือเรื่องของการแสดงและอีเวนต์ต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่อง Must See ก็คือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ unseen ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็จะเชิญชวนให้คนไทยออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ไม่เพียงแต่อยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับ อีก 11 หัวเมืองที่มีเซ็นทรัลตั้งอยู่เนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็คาดว่าปลายปีนี้นะครับก็เป้าหมายทางการท่องเที่ยวของเราก็คงจะเป็นบรรลุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยวถึง 35 ล้านคนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศถึง 200 ล้านคนครั้งนะครับทำรายได้รวมถึง 3 ล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าอย่างแน่นอนครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว ชาวไทยนะครับทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Santa Claus Village หรือแม้กระทั่งเรื่องของ art toy ต่างๆนะครับททท.เองก็จะ มีส่วนร่วมอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการแจกโปรโมชั่นแล้วก็ information ต่างๆ ให้เชิญชวนทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยต่อไปนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่าครับอย่าเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องของ destination decoration ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลกเนี่ยเรื่อง art toy เนี่ยฮะซึ่งสามารถจะพูดได้ว่านะฮะเราสร้างสรรค์ สิ่งที่แปลกแล้วก็ทันสมัยแล้วก็อยู่ในเทรนด์ของเรื่องของ art toy เรื่องของ pop culture ตรงนี้เนี่ยฮะก็ทุกๆที่ในของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยท่านสามารถที่จะไปใช้ชีวิตในถ่ายรูปนะครับพาครอบครัวไปเที่ยว แล้วก็มีทั้ง Santa Village มีทั้งติดต้นคริสต์มาสมีไฟ lighting เนี่ยมากมายนะครับ ก็เชิญชวนคนไทยทุกท่านนะฮะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ เราอย่าไปเที่ยวเมืองนอกฮะเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่าครับ
ร่วมฉลองปรากฏการณ์ความสุขสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ในแคมเปญ The World Great Celebration 2025 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ